ก็ภายในงานก็มีการนำเอาผลิตภัณฑ์แล้วก็เขาเรียกว่าสินค้าที่เป็นต้นแบบของการประหยัดพลังงานเนี่ยที่ทางหน่วยงานเข้าไปส่งเสริมเนี่ยมาจัดแสดงด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเขาเรียกเตาชีวมวลนะฮะซึ่งเป็นเตาเนี่ยที่มีการต่อยอดมาจากเตาซุปเปอร์อังโล
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าเตามหาเศรษฐีที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้แหละครับก็คุณลุงชาวอำเภอมัญจาคีรีเนี่ยนำมาจัดแสดงแล้วก็ให้ความรู้รวมทั้งนำมาวางจำหน่ายในงานด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ
ค่ะ
นายวันดีมูลสันอายุ 66 ปีเป็นชาวบ้านหนองขามหมู่ 10 ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้นำเอาเตาชีวมวลแบบซุปเปอร์อังโลขนาดต่างๆนี่แหละครับมาจัดแสดงจัดจำหน่ายแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนนะฮะที่สนใจภายในงานการถ่ายทอดเผยแพร่สาธิตและการจัดนิทรรศการความรู้ด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานภายใต้แนวคิดพลังงานนำชีวิตเศรษฐกิจรุ่งเรืองที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและก็และอนุรักษ์เนี่ยพลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยจัดขึ้นที่ตำบลท่าพระนะฮะในงานเดียวกันนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณลุงวันดีเขาบอกงี้ฮะ ตนเองเนี่ยเริ่มผลิตเตาชีวมวลเนี่ยขายมาได้ประมาณสัก8 ปีแล้วครับโดยเริ่มต้นมาจากการเข้ามารับการอบรมการผลิตเตาซุปเปอร์อังโลจากกระทรวงพลังงานซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้ามาเลือกซื้อไปใช้ในครัวเรือนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่หลังจากที่ผลิตเตาอั้งโล่ไปสักระยะเนี่ยแกบอกว่าข้อจำกัดของเตาอั้งโล่เนี่ยก็คือมันน้ำหนักเนี่ยมันเยอะนะครับเคลื่อนย้ายก็ลำบากยิ่งมีขนาดใหญ่เนี่ยการเคลื่อนย้ายด้วยตัวคนเดียวเนี่ยก็ทำได้ยากที่สำคัญก็คือเวลาที่มันไปกระแทกหรือว่ากับอะไรกระแทกกับอะไรที่เป็นของแข็งแรงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
สมมติเราขนย้ายขึ้นรถใช่ไหมถ้าเกิดมีการเคลื่อนที่ไปกระทบกระแทกเนี่ยมันก็พังได้ง่าย
ค่ะ
นะครับแกก็เลย ลองคิดดูว่ามันจะทำยังไงดีถึงจะลด ข้อจำกัดเหล่านี้ได้นะครับก็เลยมีการพัฒนาต่อยอดเนี่ยจากการทำเตาอั้งโล่เนี่ยมาทำเตาชีวมวล
อืม
ที่วัสดุที่นำมาทำเนี่ยก็มาจากวัสดุของเหลือใช้จากโรงงานเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นถังบรรจุกาวที่เป็นโลหะนะครับก็นำมาใช้เป็นโครงสร้างของเตาแล้วก็ใช้สเตอร์หลังรถจักรยานยนต์นี่แหละครับมาใช้เป็นรังผึ้งหรือที่วางเชื้อเพลิง
ค่ะ
และหากเป็นเตาชีวมวลขนาดใหญ่ก็จะมีส่วนประกอบของเตาที่มากขึ้นไปด้วยนะครับ
อืม
โดยด้านในเนี่ยจะมีการใช้แกลบดำจะบอกงี้จะเอามาเป็นเขาเรียกอะไรอยู่กึ่งกลางระหว่างโครงสร้างของเตา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อควบคุมอุณหภูมินะครับซึ่งเตาชนิดนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายได้ง่ายราคาถูกและคงทนแข็งแรงด้วย โดยในแต่ละเดือนเนี่ยตนเองจะสามารถผลิตเตาชีวมวลได้ประมาณ 20-30 เตาก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนี่ยไม่ต่ำกว่าประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 บาท
อืม
นะครับโดยราคาจำหน่ายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่300 บาทไปจนถึงหลักพันผู้ที่สนใจก็สอบถามไปได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0878641132 ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณลุงวันดีกันครับ
เตาซุปเปอร์อังโลครับผม
ท่านพลังงานจังหวัดผู้อำนวยการกองถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยี
เตาเศรษฐี ทุกวันนี้ครับ อันนี้
รองนายกเทศบาลตำบลท่าพระ
เป็นการต่อยอดครับที่ผมทำขึ้นมานี้
หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
คือต่อยอดจาก ซุปเปอร์อังโล
กระผมนายเปลี่ยน
ซุปเปอร์อังโลจุดด้อยของเขาก็คือ
วัฒโยไทย หัวหน้าศูนย์ถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยีที่ 2
มันขนย้ายมันมีการแตกการพังเพราะมันเป็นดินครับผม
ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้มา
แต่ ชุดที่เอามานี้เป็น
มีเกียรติ เป็นประธาน
เตาชีวมวล
ในพิธีเปิดการถ่ายทอด
ชีวมวลที่สามารถ
เผยแพร่สาธิตและจัดแสดงนิทรรศการองค์ความรู้
ขับเคลื่อนได้ กระทบกระแทกกระทั่ง
ด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ไม่แตก เพราะภายในของเขา
ประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้แนวคิด
จะเป็นเหล็ก สเตอร์รถ มอเตอร์ไซค์ที่เขาทิ้งแล้วเราก็เก็บ
พลังงานนำชีวิตเศรษฐกิจรุ่งเรืองในครั้งนี้
ของเก่ามาประยุกต์ใช้ในการทำเตา
ศูนย์บริการวิชาการที่ 5 จังหวัดขอนแก่นมีภารกิจหน้าที่ในการถ่ายทอด
เพื่
เผยแพร่ความรู้ข้อมูลด้านวิชาการด้านพลังงาน
อจะได้ ความแข็งแรงคงทน
โดยมีศูนย์บริการวิชาการที่ 1 ถึง
แล้ว
10 เป็นหน่วยงานในส่วนภูมิภาค
ก็ทำขึ้นมาหลายอย่างหลายรูปหลายแบบอย่างที่เห็นนี่นะครับว่า
ในการจัดกิจกรรมการถ่ายทอดและจัดแสดงนิทรรศการองค์ความรู้เรื่องพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานในครั้งนี้
เริ่มจาก เตา ซุปเปอร์โลแล้วก็มาเป็นเตาเปลือย ลูกนี้เป็นเตาเปลือยครับ